ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
หนึ่งยอห์นบทที่สองข้อยี่สิบเจ็ดส่วนท่านทั้งหลายการชโลมซึ่งท่านได้รับจากพระองค์นั้น ก็ดำรงอยู่กับท่าน และไม่จำเป็นต้องมีใครสอนท่าน เพราะว่าการชโลมของพระองค์นั้นสอนท่านให้รู้ทุกสิ่ง และเป็นความจริง ไม่ใช่ความเท็จ การชโลมนั้นสอนพวกท่านแล้วอย่างไร ท่านจงอยู่ในพระองค์อย่างนั้น หนึ่งยอห์นบทที่สองข้อยี่สิบแต่พวกท่านได้รับการชโลมจากพระองค์ผู้บริสุทธิ์แล้ว และท่านทุกคนก็มีความรู้
คุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะนะคะ วันนี้ก็จะแบ่งปันเกี่ยวกับหัวข้อที่บอกว่าการเจิม การเจิมที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนถ้อยคำที่พระเจ้าพูดกับเราในหนึ่งยอห์นนะคะ ที่บอกว่าถ้าเรามีการเจิม พระเจ้าจะให้เรามีความรู้ พระเจ้าจะให้เรามีประสบการณ์กับพระวิญญาณ พระเจ้าจะเปิดเผยสำแดงความจริง แล้วก็ประทานสติปัญญาถ้อยคำที่พระองค์เปิดเผยนั้น จะทำให้เรากระจ่างแจ้งสติปัญญาของเราจะสว่างไสว ความมืดจะไม่อยู่นะคะ เพราะนั้นการเจิมมันหมายถึงการที่พระองค์ชโลมทั้งตัวเรา ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า เพราะฉะนั้นเราปรารถนาการเจิม เราปรารถนาการทรงสถิต เพราะว่าพระวิญญาณเจิมเราเมื่อไหร่ เราก็จะเห็นชีวิตที่แตกต่าง เราจะไม่เหมือนเดิม การเจิมของพระวิญญาณจะแตกต่างในชีวิตเก่านะคะ เมื่อก่อนเราดำเนินชีวิตตามโลกวิถีของโลกแต่เราไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่เรามีวิญญาณของโลกหรือวิญญาณชั่วที่อยู่ในย่านอากาศ เป็นวิญญาณแห่งความตาย เป็นวิญญาณแห่งการบ่น เป็นวิญญาณแห่งการที่ปกคุมปกครองโลกใบนี้ เมื่อมนุษย์ล้มลงในความบาป แต่ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้า เมื่อเราตัดสินใจบังเกิดใหม่ มีชีวิตใหม่ และเราก็หิวกระหายฝ่ายวิญญาณ หิวกระหายการเจิม หิวกระหายพระวิญญาณ เราจะแตกต่างแน่นอน พระวิญญาณบริสุทธิ์จะชโลมเราตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าการเจิมโดยพระวิญญาณคนอื่นจะสัมผัสได้ ว่าคนคนนี้มีการเจิม ว่าคนคนนี้มีการแต่งตั้งที่มาจากสวรรค์ ผีก็กลัว ผีก็รู้ ทูตสวรรค์ก็รู้ มนุษย์ก็ทราบได้ เมื่อเราปฏิบัติรับใช้พระเจ้า เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้า ถ้าเราเป็นคนเข้มข้นกับพระวิญญาณ ถ้าเราอยู่ในการทรงสถิตหรือว่าอยู่ในการชโลมของพระเจ้า การเจิมของพระเจ้า เราก็จะมีชีวิตที่แตกต่าง มีบุคลิกภาพที่แตกต่างเมื่อการเจิมทำงานอยู่ในเรา บุคลิกของเราจะสัตย์ซื่อ จะเป็นคนสัตย์ซื่อ จะเป็นคนจริงใจ จะเป็นคนที่มีความรู้เรื่องฝ่ายวิญญาณ จะเป็นคนที่มีความรัก จะเป็นคนที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม จะเป็นคนที่ไม่มีเล่ห์กระเท แต่จะเป็นคนที่มีความสัตย์ซื่อ พระเจ้าของเราสัตย์ซื่อ เมื่อพระองค์เอาพระลักษณะหรือพระองค์อยู่กับคนคนใด คนนั้นก็สัตย์ซื่อ คนนั้นก็มีบุคลิกภาพที่ไม่โกหกหลอกลวงที่อยู่ในความจริงเสมอ แม้ว่าเขาจะดูเหมือนว่าเขาจะเสียเปรียบ ถ้าเขาได้พูดอะไรไป เขาจะรักษาคำพูด รักษาสัจจะ สัจจะทำให้เราเป็นไทนี่คือการเจิมที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ คำถาม เราได้รับการเจิมหรือยัง เราบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยการเจิมนี้หรือยัง เพราะว่าเป็นการเจิมที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นการเจิมที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเราจะสัมผัสได้ การเจิมที่มาจากสวรรค์ การเจิมที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ มีพระลักษณะของพระเจ้าอยู่กับคนคนนั้น มีนิสัยของพระเจ้า พระเจ้าเป็นพระลักษณะที่ถ่อมแล้วก็สัตย์ซื่อบริสุทธิ์ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราบอกว่าเรามีพระวิญญาณแล้วเราไม่สัตย์ซื่อในของเล็กน้อย เราไม่สัตย์ซื่อต่อพระพักตร์ของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบว่าเรามีการเจิมหรือไม่ การเจิมของเราเนี่ยมาจากพระเจ้าจริงไหม หรือนะคะเราทึกทักเอาเอง บางครั้งฉันจะบอกแม้ว่าเราถูกหลอก การเจิมยังทำให้เราเนี่ยได้รับพระพร ดูเหมือนเราจะเสียเปรียบ ดูเหมือนว่าเราจะสูญเสีย แต่ว่าเราจะเคลื่อนไปในการเจิมต่อไป เราจะเห็นสิ่งที่สูญเสียไปนั้น พระเจ้าจะชดเชยทั้งหมด ไม่มีใครที่จะฆ่าการเจิมเราได้ ถ้าพระวิญญาณอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นให้เราเห็นคุณค่าการเจิม การเจิมจะทำให้เรารู้ ไม่ใช่รู้แบบโลก รู้แบบพระวิญญาณ รู้แบบการเปิดเผยสำแดง ความรู้ในโลกนี้ไปไม่ถึง สติปัญญาของโลกนี้ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตในความรู้ที่มีการเจิมได้ เพราะฉะนั้นการเจิมที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ประทาน สติปัญญาจากเบื้องบนและความเข้าใจมีพลังมีฤทธิเดช เขาเรียกว่าการเจิมที่ถูกแต่งตั้งโดยพระวิญญาณเป็นการเจิมที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ใครมาเจิมเราก็ได้ เราจะทนได้ เราจะชนะบาปได้ เราจะไม่ทำบาป เราจะเป็นคนที่แตกต่าง เราจะเป็นคนที่กล้าที่จะลุยกับปัญหาทะลุทะลวง เมื่อมีการเจิมที่มีบุคลิกภาพของพระเจ้า ก็เรียกว่าบุคลิกภาพสวรรค์ มันจะแตกต่าง มันไม่ได้ออกมาจากการปฏิรูปจากภายนอกเข้าไปข้างใน แต่มาจากภายใน ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ภายในเราเนี่ย เราจะเข้าใจในการดำเนินชีวิต เราจะมีสติปัญญา แม้ว่าเราเจอปัญหามากมาย เราก็ไม่กลัว เพราะว่าเรามีการเจิมไงคะ ทำให้ประตูที่เราเนี่ยเปิดไม่ได้ แต่พระเจ้าจะเปิดให้ นี่คือการเจิม นี่คือฤทธิเดช เพราะฉะนั้นเรามั่นใจไหมว่าเรามีการเจิม ถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้า และเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณ เราเป็นคนที่พระเจ้าได้ทรงเจิมเราไว้เพื่อการดีเนี่ย เพื่อรับใช้ เพื่อที่จะเกิดผล การเจิมมีหลายชนิดที่แตกต่าง การเจิมในการทำธุรกิจ การเจิมในการรับใช้ การเจิมมีชื่อของการเจิมด้วย ในเรื่องนั้นในเรื่องนี้ การเจิมในเรื่องหลายคนเนี่ยนะคะ แปลกใจทำไมเราทำอะไรก็ไม่มีอะไร เราต้องเช็คดูว่าการเจิมของเราคืออะไร ทำให้สิ่งที่ง่ายเป็นสิ่งที่ยากถ้าเราไม่มีการเจิม ถ้ามีการเจิมสิ่งที่ยากจะเป็นสิ่งที่ง่ายพระเจ้าจะเปิดประตูให้การเจิมจะเปิดประตูให้เรา การเจิมจะเปิดประตูให้ความเข้าใจให้สติปัญญาและให้ความรอบรู้พระเจ้าจะสอนเราเองพระวิญญาณจะเป็นผู้ประทานสติปัญญาสอนคนคนนั้นการเจิมของฉันแบบนี้การเจิมของพี่น้องคนนั้นเป็นแบบนี้แบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกต่างก็คือเราสามารถไปด้วยกันได้เพราะว่าเราจะพึ่งพาอาศัยกันและกันพี่น้องอาศัยการเจิมของฉันที่พระเจ้าให้กับฉันแต่งตั้งฉันเรื่องนี้และฉันทำบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ต้องอาศัยการเจิมของคนอื่นด้วยนี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้เราเข้าใจลักษณะการเจิมที่แตกต่างแล้วก็เราสามารถที่จะให้เกียรติแก่กันและกันในเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณการเจิมที่พระเจ้าให้มาเนี่ยนะคะ เราต้องบังเกิดใหม่ด้วยเราต้องเข้าใจว่าเป็นของขวัญไม่ใช่ของเราพระเจ้าประทานการเจิมนี้เพื่อของขวัญในการที่เราใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง เราต้องยินยอมที่จะให้เนื้อหนังของเราเนี่ยแตกสลายเพื่อการเจิมที่พระเจ้าให้กับชีวิตของเรามันจะไหลออกมาการเจิมจะไหลออกมาได้เพราะฉะนั้นถ้าเนื้อหนังเราเยอะถ้าเนื้อหนังเรามากการเจิมไม่ไหลหรอกชีวิตใหม่ของเราก็จะไม่มีประสบการณ์กับการเจิมการเจิมเป็นของขวัญจากพระเจ้าต้องแลกด้วยการที่เราถ่อมใจยินยอมต่อพระเจ้าและก็ยอมทุบเนื้อหนังไม่ทำตามเนื้อหนังไม่ทำตามกิเลสตัณหาไม่ทำตามปีศาจร้ายแต่เราจะทำตามพระวิญญาณและเนื้อหนังของเราก็จะแตกสลายหัวใจของเราที่เคยทำตามเนื้อหนังทำตามกิเลสตัณหาทำตามโลกก็จะถูกทำลายนะใจของเราก็จะเต็มไปด้วยใจที่อ่อนนุ่มสุภาพกับพระเจ้าและเป็นคนที่ถ่อมใจคนที่มีใจเย่อหยิ่งใจแข็งกระด้างเนื้อหนังเขาเยอะใจที่มีแต่ปัญหาไม่ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าใจที่มีแต่วิญญาณของโลกจะมีปัญหาเยอะ ถ้าเรามีใจที่อยู่ในการเจิมอยู่ในพระสิริของพระเจ้าปัญหาจะเยอะแต่ใจเราไม่มีปัญหาเราก็เลยทำตามพระวิญญาณได้ง่ายเราจะไวต่อเสียงของพระวิญญาณแม้ว่ากิเลสตัณหามากมายววิชามารก็มากมายและอุปสรรคปัญหาก็เยอะแยะแต่คนที่มีการเจิมทะลุทะลวงได้นี่คือการเจิมที่พระเจ้าให้ไม่บ่นไม่กลัวไม่อยู่ในสถานการณ์ที่แย่อยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจะเจอปัญหามากมายแต่เขาจะไม่กลัวเพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่สถิตอยู่กับเขาเมื่อกษัตริย์ดาวิดมีการเจิม เขาสามารถที่จะเป่าประกาศถ้อยคำที่บอกว่าแม้ข้าพเจ้าจะอยู่ในหุบเขาเงามัจจุราชข้าพเจ้าจะไม่กลัวสิ่งใดเลยเพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเขาเพราะฉะนั้นคนที่มีการเจิมเป็นคนที่มั่นใจว่าพระเจ้าจะช่วยเขาพระเจ้าอยู่กับเขาพระเจ้าจะให้เขาเนี่ยทะลุทะลวงได้เป็นคนแห่งความเชื่อเป็นคนที่มีพระลักษณะมีนิสัยของพระเจ้าเชื่อฟังพระวิญญาณตามพระวิญญาณไม่ใช่ตามโลกพระเยซูเองก็ยังตามพระวิญญาณเชื่อฟังในมัทธิวบทที่สี่ข้อที่หนึ่ง แล้วพระเยซูก็ตามพระวิญญาณพระวิญญาณนำไปในถิ่นทุรกันดารไปเจอมาร เราจะไม่ตามเนื้อหนังเราจะไม่ตามโลกเราไม่ตามปัญหาแต่เราตามพระวิญญาณนะฮะการเจิมจะไม่ทำตามเนื้อหนัง ถ้าการเจิมนั้นมาจากพระเจ้าจริงๆการเจิมนั้นมาจากชีวิตใหม่จริงๆการเจิมนั้นมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่ทำตามบาปทำตามโลกทำตามกิเลสตัณหาทำตามเนื้อหนังแม้ว่าเนื้อหนังมันจะเพ่นพ่านอยู่เนื้อหนังของเราจะมากมายไม่ทำตามตามพระวิญญาณเช็คดูไม่ตามใจปรารถนาเนื้อหนังถ้าเราทำตามเนื้อหนังเราจะเหนื่อยเราจะหมดหวังเราจะสิ้นหวังขอบอกเราจะอยู่ในเส้นทางอันตรายแต่ถ้าเราทำตามพระวิญญาณบริสุทธิ์แม้ว่าปัญหาเยอะแม้ว่าประตูนั้นปิดอยู่พระเจ้าจะเปิดให้กับท่าน พระเจ้าจะเปิดให้กับคนที่ตามพระวิญญาณตามเสียงของพระวิญญาณตามการเจิมตามพระลักษณะเราทำตามพระวิญญาณก็คือไม่ทำตามเนื้อหนังไม่ทำตามโลกไม่ทำตามกิเลสตัณหาไม่ทำตามผีมารซาตานแต่เราจะตามพระเจ้าเพราะฉะนั้นคนที่มีการเจิมจะต่อต้านความบาปความชั่วจะต่อต้านอำนาจสิทธิอำนาจของความมืดต่อต้านเนื้อหนังที่เรียกร้องให้เราทำตามใจของเราตามโลกตามสถานการณ์ตามปัญหานั่นแหละเพราะฉะนั้นเมื่อเราตามพระวิญญาณเราจะได้ดีแน่นอนพระวิญญาณพาเราไปไกลกว่าเนื้อหนังพาเราไปไกลกว่าสติปัญญาของเราให้เราทราบเพราะนั้นการเจิมสามารถทำได้ทั้งฝ่ายธรรมชาติแล้วก็เหนือธรรมชาติฉันจะบอกเพราะฉะนั้นเราสนใจการเจิมของเราด้วยว่าพระเจ้าเจิมเราใช้เราในเรื่องอะไรขอพระเจ้าเปิดเผยสำแดงก็คือการที่เราสนใจพระวิญญาณนั่นแหละถ้าเราสนใจการเจิมก็คือเราสนใจพระวิญญาณเสียงของพระวิญญาณพระวิญญาณตรัสกับเราและพระวิญญาณให้เราทำอะไร เราจะสามารถทำได้แม้จะมีปัญหาพระเจ้าก็จะช่วยกู้ถ้าพระวิญญาณทรงนำพระวิญญาณจะรับประกันคุณภาพพระวิญญาณจะปกป้องพระวิญญาณจะช่วยเหลือคนคนนั้นนะฮะนี่คือความโปรดปรานที่พระวิญญาณอยู่กับคนคนนั้นมีสิ่งที่สวยงามเขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนนะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่ากลัวเลยถ้าเรามีการเจิมถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าจะสามารถช่วยคุณได้พระองค์จะไม่ปล่อยให้เราตายฟรีพระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เราทุกข์ทรมานหรือพระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เราอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่ ขอให้เราที่จะใช้การเจิมให้เป็นประโยชน์เมื่อสถานการณ์ด่วนสถานการณ์ร้ายให้เราคิดถึงพระวิญญาณให้เราคิดถึงการเจิมที่พระเจ้าประทานให้กับเราเราจะเห็นความสวยงามเราจะเห็นความโปรดปรานพระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งร้ายกลายเป็นดีวิกฤตเป็นโอกาสเพราะฉะนั้นจงรักษาการเจิมจงสนใจการเจิมจงสนใจพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่เจอปัญหาเมื่อเราเคลื่อนไปในการเจิมมารซาตานก็สนใจเมื่อเราเคลื่อนกับฤทธิเดชเมื่อเราเคลื่อนกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอให้เรามองที่พระเจ้านะฮะจดจ่อที่พระเจ้าข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขาของพระเจ้าการช่วยกู้ของเรามาจากพระเจ้า เราเป็นคนของพระเจ้าเราเป็นคนที่พระเจ้าเจิมและแต่งตั้งเอาไว้เพื่อประกอบการดีเพื่อที่จะพระองค์จะทรงอวยพรเราเจิมเราเราก็ใช้เราเพราะฉะนั้นอย่าสงสัยการเจิมเด็ดขาดถ้าเราสงสัยมารซาตานจะได้โอกาสมารซาตานจะฉวยโอกาสที่จะเข้ามาทำลายชีวิตของท่านนะคะเพราะฉะนั้นอย่าสงสัยการเป็นลูกของพระเจ้าการติดตามพระเจ้าการที่เรามีพระวิญญาณบ่งบอกว่าเรามีผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในเราปัญหาก็จะจบได้สิ่งร้ายจะกลายเป็นดีอย่าไปบ่นต่อเพราะว่าวิญญาณแห่งการบ่นเนี่ยมันเป็นวิญญาณแห่งความตายมันเป็นวิญญาณแห่งการที่ทำให้เราเนี่ยตกต่ำย่ำแย่อย่าไปบ่นให้กับพระเจ้าอย่าไปบ่นในสถานการณ์ต่างๆที่พระเจ้าอนุมัติอนุญาตให้เกิดขึ้นกับเราในพระวจนะคำของพระเจ้าหนึ่งเทสโลนิกาบอกกับเราชัดเจนในบทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ด สิบแปดการดำเนินชีวิตของเราถ้าอยู่ในการเจิมเราจะไม่บ่นถ้าเราอยู่ในการเจิมเราจะอยู่ในพระวิญญาณแม้ว่าความทุกข์ยากลำบากจะเกิดขึ้นการเจิมจะทำให้เรามีสันติสุขการเจิมจะทำให้เรามีความรู้ในด้านฝ่ายวิญญาณเราจะไปต่อได้ เพื่อการดำเนินชีวิตของเราที่ถูกต้องด้วยเราจะเป็นพ่อแม่ที่ดีเราจะเป็นลูกที่ดีเราจะเป็นผู้รับใช้ที่มีการเจิมมีฤทธิ์เดชเราจะเป็นนักธุรกิจที่ยอดเยี่ยมการเจิมมีไว้สำหรับการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะหน้าที่อะไรการงานอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวข้องกับการเจิมทั้งหมดแต่เราต้องเข้าใจ การเจิมมีไว้สำหรับธุรกิจบางคนเขาทำธุรกิจโอ้ไปได้ไกลเพราะเขาใส่ใจในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเขาและสนใจการเจิมโดยเฉพาะคริสเตียนต้องเข้าใจในเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณ เราต้องเชื่อฟังพระวิญญาณจึงจะทำให้เนื้อหนังของเราเนี่ยนะคะสลายตัวก็คือหมดกำลังนะ แต่พระวิญญาณจะนำเราไม่ใช่บอกว่าให้เราหมดสภาพนะคะหมายถึงว่ากำลังฝ่ายเนื้อหนังมันก็มีนะฮะถ้าเราทำบาปถ้าเราไม่เชื่อฟังพระวิญญาณมันจะพยองขึ้นเย่อหยิ่งจองหองแล้วก็โถนั้นก็ไม่แตกสักทีพระวิญญาณก็เลยไม่ไหลนะคะเนื้อหนังจะทำลายการเจิมก็ขอให้เราใส่ใจสนใจเรื่องฝ่ายวิญญาณสนใจเรื่องพระวิญญาณสนใจการเจิมที่พระเจ้าแต่งตั้งเราและเราก็เคลื่อนไปกับมิติฝ่ายวิญญาณเนื้อหนังจะทำลายการเจิมขอให้เราจำไว้ข้อคิดข้อควรจำเนื้อหนังจะทำลายการเจิม เพราะฉะนั้นถ้าเราดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณจะไม่มีใครขวางได้แม้จะมีอะไรมาขัดขวางก็จะไม่สามารถที่จะขัดขวางการเจิมนั้นได้เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราใส่ใจในเรื่องการเจิมที่พระเจ้าแต่งตั้งเรารักษาการเจิม ต้องรับการเติมเต็มด้วยพระวิญญาณตลอดไม่ใช่ปล่อยให้แห้งปล่อยให้ชีวิตของเราเหี่ยวแห้งเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่รู้ว่าเรารู้สึกว่าเราเหี่ยวเราแห้งเนี่ยเข้าหาพระวิญญาณเติมเต็มล้นด้วยการเจิมโดยพระวิญญาณ นะเมื่อเราเติมเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเราก็จะเห็นว่าเนื้อหนังของเราก็จะถูกทำลายเราจะไม่คิดอยากจะทำตามโลกตามเนื้อหนังตามกิเลสตัณหาอยากแต่จะตามพระวิญญาณเราจะแตกต่างแน่นอนถ้าเราต้องการที่การเจิมเราต้องเชื่อฟังพระเจ้าอย่าเอาสิ่งที่เราอยากทำให้พระเจ้าตอบสนองเราต้องตอบสนองพระวิญญาณนะคะก่อนพระเยซูจะทำพระราชกิจในที่สาธารณะพระองค์ก็ถูกทดลองเคยแบ่งปันแล้วนะคะในถิ่นทุรกันดารถ้าเราไปอ่านมัทธิวบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ดพระเยซูถูกทดลองโดยพระวิญญาณพระวิญญาณจะนำไปในที่กันดารด้วยไปเจอมารซาตานเป็นๆด้วยแต่พระเยซูก็มีวิธีต่อสู้โดยการอดอาหารอธิษฐานจดจ่อที่พระเจ้ามองที่พระเจ้าการเจิมจะทำงานฤทธิเดชของพระเจ้าจะชนะเหนือถิ่นทุรกันดารในชีวิตของท่านใครกันดารอะไรอยู่ตามพระวิญญาณพระวิญญาณอยู่ในถิ่นทุรกันดารด้วยถ้าเราเชื่อฟังพระวิญญาณพระองค์เพียงทดสอบถ้าเราผ่านการทดสอบทดลองนี้ได้ก็เราสามารถที่จะชนะแล้วชนะเลยชนะแล้วชนะอีกชนะขาดลอยชนะชั่วนิจนิรันดร์มันจะเข้ามาทดลองเราอยู่ตลอดมารมาทดสอบพระเยซูลองแล้วลองอีกประลองยุทธกันอยู่เรื่อยเพราะนั้นการที่เราเป็นคริสเตียนเราจะมีการทดสอบทดลองเป็นขั้นๆตอนๆจะถูกเลื่อนขั้นเมื่อไหร่ก็มีการทดลองใหญ่ถ้าเราผ่านได้ถ้าเราการผ่านก็คือการต่อสู้ด้วยวิธีของพระวิญญาณด้วยการเจิมไม่ใช่วิธีเนื้อหนังนะคะถ้าเราอยู่ในการทดลองเราอยู่ในปัญหาเรายังไปต่อสู้แบบเนื้อหนังเนี่ยเสร็จมารแน่ๆเพราะฉะนั้นบางครั้งเราต้องเจอในสภาพที่ว่าเสียเปรียบถูกเอาเปรียบถูกด่าถูกโอ้สารพัดเมื่อเรามาอยู่ที่เมืองนี้ใหม่ๆเราเจอการทดลองเยอะแต่ว่าเราก็ขอพระวิญญาณช่วย ถ้าเราเข้าใจในการเจิมเข้าใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณเราจะไม่มีปัญหากับใครแต่เราจะมีปัญหาแต่กับมารซาตานเท่านั้นเพราะว่ามารซาตานเป็นศัตรูของเรา ไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่คนไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่คณะนั้นคณะนี้ไม่ใช่เราต้องทราบมีแค่สองอาณาจักรอาณาจักรความมืดและอาณาจักรของพระเจ้าเท่านั้นอาณาจักรแห่งความมืดก็คือมารซาตานศัตรูของเราก็คือผีก็คือมารอย่าไปเป็นศัตรูของใครนั้นการงานเนื้อหนังถ้าเราไปอ่านเอเฟซัสเราจะเข้าใจ ถ้าเราบอกว่าเราอยู่ในการเจิมนะคะเราจะเคลื่อนด้วยการเจิมเนี่ยเราต้องตามพระวิญญาณเราต้องมีผลพระวิญญาณเราต้องทำตามพระวิญญาณไม่ใช่ตามเนื้อหนังไม่ใช่ตามวิธีของเราเราต้องทำตามวิธีของพระเจ้าพระเยซูเติบโตในพระวิญญาณเพราะพระเยซูเชื่อฟังเชื่อฟังพระบิดาเชื่อฟังแผนการนโยบายของพระเจ้าที่ส่งพระองค์เข้ามาเพื่อจะทำพระราชกิจเพื่อจะตายไถ่บาปมนุษย์เพราะฉะนั้นการที่เราเติบโต ในการเจิมก็คือเราเติบโตในการเชื่อฟังพระวิญญาณและเติบโตในการเชื่อฟังพระวจนะพระวจนะจะต้องเป็นมาตรฐานของคนนั้นไม่ใช่อารมณ์ไม่ใช่สถานการณ์ไม่ใช่ความคิดไม่ใช่สติปัญญาน้อยๆของเราจะต้องสติปัญญาของพระเจ้าก็คือมาจากการเปิดเผยสำแดงที่มาจากพระวิญญาณการบัพติศมาด้วยพระวิญญาณด้วยไฟนะคะจะทำให้เราได้เห็นชัยชนะที่มาจากพระเจ้าขอให้เราออกไปทำตามเมื่อเรามีการเจิมให้เราออกไปทำตามพระวิญญาณตามที่พระวิญญาณบอกอย่าดื้อต่อพระวิญญาณกำจัดนิสัยส่วนตัวออกไปนิสัยที่เห็นแก่ตัวนิสัยที่ทำตามอารมณ์ตามเนื้อหนังแล้วก็บ่นแล้วก็โวยวายต่อสถานการณ์ต่างๆแล้วก็รู้สึกสงสารตัวเองไม่ใช่มาจากพระวิญญาณเรามีการเจิมเราต้องเข้าใจเราต้องเลิกไม่กำหนดชะตาชีวิตของตัวเองโดยตัวเราเองแต่เราจะต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราพระเจ้าจะสอนเราพระองค์จะเป็นบรมครูพระเจ้าจะสอนเราจนเราเนี่ยถ่อมใจลงถ้าเราเย่อหยิ่งพระเจ้าใช้ไม่ได้ถังนั้นต้องแตกเหยือกนั้นต้องแตกน้ำมันถึงจะไหลเนื้อหนังของเราจะต้องยอมจำนนต่อพระวิญญาณไม่ตอบกลับไม่แก้แค้น ไม่เอาคืนมีแต่อภัยนี่คือเส้นทางแห่งการเจิมพระเยซูสำแดงความรักต่อศัตรูอย่าลืมแต่เอาเอาเรื่องกับมารแล้วพระเยซูก็ถูกยกขึ้นเพราะฉะนั้นการเชื่อฟังการอยู่ในการเจิมเป็นเรื่องที่พระเจ้าจะปลดปล่อยฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจนะเพราะฉะนั้นการเชื่อฟังจะปลดปล่อยเราออกจากความทุกข์นะคะถ้าเราเชื่อฟังพระวิญญาณเราจะออกจากความทุกข์ได้เร็วถ้าเราไม่เชื่อฟังเราดำเนินชีวิตในเนื้อหนังเราจะเจอความทุกข์ทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะฮะ เราจะถูกมารซาตานกดหัวเรากดดันเราในพระคำพระเจ้าบอกกับเราชัดเจนคนเย่อหยิ่งนำหน้ากันถูกทำลายแต่คนนี้ถ่อมใจพระเจ้ายกชูท่านขึ้นถ้าเราถ่อมใจกับพระวิญญาณล่ะพระเจ้าจะยกชูท่านขึ้นในฟิลิปปีบทที่สองข้อแปดนะฮะเมื่อพระเยซูยอมต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้ยอมต่อมารนะคะมารท้าทายให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไหนว่าเป็นพระเจ้าทำไมจนไหนว่าเป็นพระเจ้าทำไมเป็นแบบนั้นทำไมอย่างนั้นอย่างนี้จงสั่งสิ่งนั้นจงให้เราเนี่ยทดสอบทดลองพระเจ้านี่คือพวกมารเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปรับคำท้าของพวกมารแต่เราจงฟังพระวิญญาณและเราก็จะได้รับการยกชูขึ้นข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าอวยพรเรานี่เราจะอยู่ในการเจิมเส้นทางแห่งการเจิมรักษาการเจิมรักษาชีวิตฝ่ายวิญญาณเอาไว้เราจะไม่มีปัญหาแม้ว่าจะมีปัญหาเพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่สถิตอยู่กับเราเมื่อเราเชื่อฟังพระวิญญาณทำตามพระวจนะเราเป็นคนที่ได้รับการปลดปล่อยจากความทุกข์ยากลำบากจากความกดดันต่างๆที่มารซาตานแตะต้องเล่นงานเราไม่ได้เพราะมันแตะเรามันแตะต้องพระเจ้า มันจะเดือดร้อนมารซาตานจะถูกทำลายขอพระเจ้าอวยพรเราให้เรารักษาไฟรักษาการเจิมรักษาชีวิตที่เราไปต่อกับพระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อด้วยความถ่อมใจและยำเกรงพระเจ้า เมื่อเราถ่อมใจลงพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะยกชูเราขึ้นขอพระเจ้าอวยพรประชากรของพระองค์ เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า
ทุกท่านนะคะ
สวัสดีจ้าสวัสดีทุกเลยนะคะเด้อ
ทุกเลยนะคะ
สวัสดีผู้เผยลากัน
เจ้าอวยพรเสริมกำลังค่ะ
พระเจ้าอวยพร